ชื่อนายเสมียนตู้แก้ว อยู่บ้านหนองผับใต้หมู่ที่ 7 ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วมาทำนาแปลงนี้6 ไร่2 งาน เมื่อก่อนไม่เคยได้ใช้แอมโกนะผมใส่ปุ๋ยไป ทีละ3 ลูก3 ลูก3 เที่ยวอ่ะ เนี่ยใช้1688ตอนนี้ ที่เคยทำมา ก็ได้ข้าวประมาณ5 เกียน4 เกียนกว่าเงี้ยที่แล้วอะ แล้วมาเนี่ยมาเริ่มใช้ไอ้นี้แอมโกเนี่ย ปีนี้ลองดู ก็ใช้ปุ๋ยลดลงเยอะผมใส่ปุ๋ยไปเที่ยวละ2 ลูกแล้วก็ผสมกายเนี้ย หว่าน 2 เที่ยว เนี่ย รับทองด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็ทุนปุ๋ยไปได้ไล่ลูกที่แล้วผมใส่สัก9 ลูกทีนี้ใส่แค่4 ลูก แต่ใช้เอ็มโกเนี่ยไอเนี้ยผสมปุ๋ยแล้วก็หว่าน แล้ว พอหว่านแล้วก็พอได้7 วันถึง10 วัน15 วันก็เอานี้ ฉีด ใช้ตัวนี้ฉีดน้าเนี่ยฉีดไปหาเที่ยวเนี่ยยันเกี่ยวเนี่ยหาเที่ยว แต่ปุ๋ยใส่ซ่องขัง ก็เนี่ยยังเกี่ยวอยู่เนี่ยมันก็ประหยัด เป็นหมื่นนะ ประหยัดเงินนะเป็นหมื่นแต่ข้าวยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนี่ยข้างล่างเนี่ยกำลังเกี่ยว
ลองดูจากปริมาณข้าวแล้วเป็นยังไงครับ
ต้องดูปริมาณข้าวปีนี้ เมื่อ
กะด้วยตา
ดีกว่าหน้าที่แล้วดีกว่า เพราะว่าข้าวรวมใหญ่กว่า ปีนี้ข้าวรวงใหญ่น้ำหนักน่าจะดีนะปีนี้ ครับที่เห็นนี่แหละเดี๋ยวคงรู้ว่าได้กี่เกียน เพราะตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่ บอกเลยว่าประหยัดเป็นหมื่น